ฟุนโดราเผยการเป็นแชมป์โลกช่วยเพิ่มโอกาสอย่างมากมาย โดยล่าสุดนั้นเซบาสเตียนฟุนโดราแชมป์ WBC WBO ในรุ่นจูเนียร์มิดเดิลเวทพิกัด 154 ปอนด์ซึ่งเขาจะขึ้นชกในไฟต์วันอาทิตย์นี้กับทางซอเดลบุ๊กเกอร์ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางพรามวิดีโอของอเมซอนโดยฟุนโดราเขาได้กล่าวว่าผมตื่นเต้นมากสำหรับอนาคตและสิ่งที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้ผมมีโอกาสมากมาย มีไฟให้ชกมากมาย ที่ผมต้องเจอหลังจากที่ผมเป็นแชมป์โลกแล้ว ตอนนี้นักชกหลายๆคนต้องการชกกับผม เพราะผมเป็นแชมป์โลก ฟุนโดล่ากล่าว เมื่อวันพฤหัสบดีที่งานแถลงข่าวในครั้งสุดท้าย ก่อนการป้องกันแชมป์โลกครั้งแรกสำหรับฟุนโดล่านั้นเขาชนะทีมสู่เมื่อปีที่แล้ว และมีทางเอโรสเปนจูเนียร์ก็ได้ขึ้นไปบนเวทีหลังจากการชก ดูเหมือนว่าไฟกับทางสเปนจูเนียร์น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด เนื่องจากทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางพรีเมียร์บ็อกซิ่งแชมเปี้ยน นอกจากนี้ยังมีการพูดคุยกันว่าฟุนโดล่าอาจเผชิญหน้ากับทางเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดในไฟต์ต่อไป แต่อย่างไรก็ตามการพูดคุยของฟุนโดล่าและสเปนจูเนียร์ก็ไม่เคยนำไปสู่การชกจริงๆได้ทำให้เซบาสเตียนฟุนโดล่าเจ้าของสถิติการชกชนะ 21 ครั้ง ชนะน็อก 13 ครั้งเขาแพ้ 1 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง โดยเขาจะพบกับทางซอเดลบุ๊กเกอร์ซึ่งมีสถิติการชกชนะ 23 ครั้ง ชนะน็อก 11 ครั้ง เขาแพ้ 1 ครั้ง ซึ่งทางฟุนโดล่าเขาจะมีชื่อเสียงที่ยิ่งใหญ่กว่านี้รออยู่ หากเขาสามารถเอาชนะซอเดลบุ๊กเกอร์ได้ในไฟต์เช้าวันอาทิตย์นี้นั่นเอง